สวัสดีครับ
คือคือตอนคืนช่วงนี้ติดรายการก็เลยนอนดึกตื่นสาย
ดูรายการอะไร
เอาจริงๆนะ
เออ
ยังจำชื่อรายการแม่งไม่ได้เลย แต่สนุกเป็นรายการอาหาร
อ่า
รายการอาหารเกาหลี
ดูใน Netflix ป่ะ
ดูใน Netflix โอ้โห
อ่า
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเมื่อคืนสั่งแม็กมาแดกเลย แมคโดนัลล์เข้าได้นะครับ <laughs> กินง่ายกินไวกินอร่อย
ไหว เอ๊ะ
กินแมคโดนัลล์สมุไร <laughs> สเต็กเบอร์เกอร์
ตั้งแต่รู้ว่าชกแล้วดีทำใหญ่
มีคนชอบ
ตอนเย็นมาปวดคอชิบหายบ่นทั้งวัน
เอาจริงก็คือวันนี้เป็นรอบถ่าย Katanyu Tonight ที่ค่ำที่สุด ดึกที่สุด เพราะเราจะเริ่มกันสามทุ่มตรงฮะ แต่ว่าข้างบนเนี้ย set up นี่บอกเลยว่าเต็มที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายกันมา เพราะว่าคุณอะตอมชนะกันเนี่ยเขายกเครื่องดนตรีแบบใส่เต็มมากๆ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเล่นดนตรีโดยไม่มีคนดู
ยังไม่มา
ไม่ไม่มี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 คนลงทะเบียนมาเต็ม
พาไปดูหน่อยได้ไหม
พาไปดูได้เลยแหวะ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  บรรยากาศก่อนเริ่มโชว์วันนี้เนี่ย พื้นที่นี่คือแบบอันนี้ดูฝั่งนี้ก่อนอุปกรณ์อุปกรณ์เขาพกมาเนี่ยเขาขนมัน sound เซอร์นะลำโพงลำโพง เพียบบนเวทีนี่เดินมาดูเวทีนี่ บอกเลยว่าหนักเพราะว่าเขาเขาเอาขึ้นมาสามชั้นอะแบกขึ้นมาเนาะ ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วย แต่ว่าน่าสนุกครับวันนี้บรรยากาศน่าจะดี เดี๋ยวรอดูเลย
คนคนเยอะด้วยวันนี้
วันนี้คนเยอะ จริงๆ ถ้าเปิดมากกว่านี้ก็มามากกว่านี้ แต่เดี๋ยวที่ไม่พอ
อืม
วันนี้ก็เลยมากัน สองพันสองร้อยห้า คน
โอ้โห ขยันมาก
เดี๋ยวเจอกันตอน live house
วันนี้ใส่สูทสีอะไรเนี่ย
สีเดิม <laughs> มีอยู่สูตรเดียว
จากไหน
อืมจากร้านสูตรคิ้ว <laughs> ปกติเราจะเล่นเป็นสูตรคิ้วน่ารัก แต่จริงๆแล้วมันสะกดอีกแบบหนึ่งเออซึ่งก็ก็ไม่เป็นไร <laughs> เราก็เล่นไป ต้องบอกว่าช่วงนี้ มี vlog ทุกสัปดาห์ติดตามได้ใน Before Tonight มาวันไหนนะ
อืม
ปกติ
วันอังคารทุ่มหนึ่ง
มาวันอังคารทุ่มหนึ่งยอดวิวเริ่มเพิ่มแล้ว เมื่อวันก่อนไอเทสดีใจ
อืม
โอ้โหขึ้นมา
อืม
สองพัน แล้ว
เออ
<laughs> คนดูเยอะ
ล่าสุดนี้ห้าพันแล้วนะ
จริงป่ะ
จริง
ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องผลประกอบการของปี สองพันยี่สิบสี่
ติดลบ
เฮ้ยวันก่อนคุณเพิ่งไปดูธี่หยดสองมานี่รีวิวให้ฟังหน่อยดิเป็นไง
โอ้โหผมหลับผมหลับ ไม่หลับไม่หลับ โอ้ยที่โคตรมัน ไปดูที่เอ่อไอคอน
ไอคอน
ไปดูโรง ไอแม็กซ์ ด้วย
โหเป็นไง
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันจริง นี่นี่เป็นแฟนธี่หยดอยู่แล้ว ภาคแรกเนี่ย
อ่า
มันจะมีความสยอง มันจะมีความหลอนใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าท้ายๆของภาคแรกเนี่ย ถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ย มันจะมีความแบบบูเข้ามา มีความมันเข้ามา
อ่า
พอเป็นภาคสองนี่คือแบบ โอ้โห บูจัดเต็ม มันจัด ผมแบบ เออไปอ่านนักวิจารณ์บางคนนะเนาะเขาเขียนถึงแหละคนที่ทำ media เขาก็บอกว่าภาคนี้มันคือ Adventure Horror ซึ่งแบบเฮ้ยแม่งใช่จริง เพราะมันผจญภัยมันแบบมีฉากที่ตัวละครเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ผีอะเนาะมันมีความแบบต่อสู้ มันมีความมันมันมีความสยองหลายรูปแบบ มีความเป็นบ้านผีสิง มีความลุยป่า สุดเลยนะ ชวนไปดูกันตอนนี้น่าจะถ้า vlog นี้ออกเนี่ยก็น่าจะเข้าโรงกันมาประมาณเกือบเกือบสัปดาห์แล้วใช่ไหมฝากไปติดตามครับ เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชียร์ให้ไปดูกัน ที่สำคัญคือบทสนทนาของตัวละครมีจุดที่แม่งกวนตีน เป็นหนังที่แบบบทสนทนากวนตีน ความมันความแบบต่อสู้ ความสยองครบรสอ่ะ
นักแสดงเป็นไงนักแสดง
นักแสดงเก่ง อย่างน้องนีน่าที่มาในรายการเนี้ยจะเอาจริงๆเราคุยกับน้องก่อนที่จะได้ดูหนังใช่ไหมน้องนีน่าก็บอกว่ามันก็จะมีฉากที่แบบน้องก็ต้องทำงานหนักอะแล้วเป็นอย่างนั้นจริง อันนี้คือประทับใจน้องนีน่ามาก ส่วนณเดชน์นี่แม่งโคตรเท่ พี่ยักษ์นี่แม่งโคตรเท่ เท่จริง มันมีฉากบางฉากที่แบบไอ้เหี้ยแจ๋วอะเออชวนไปดูกันครับชวนไปดูกันครับ หนังไทยสนับสนุนกันธี่หยดสอง
ทุกโรง
ในโรงภาพยนตร์ครับผม
วันนี้ทำอะไรครับจอร์ดี้
วันนี้เรามีถ่ายคุณอะตอมครับ แล้วก็ live house เป็นดนตรี
มึงกวนตีนปะเนี่ย
ไม่ผมไม่เอานี่ไม่รู้จักมุมกล้องเลยเรียนนิเทศมาไงเนี่ย
สวัสดีครับ
คุณใส่สูททำไมวันนี้ใส่สูทเนี่ย
อยากจะใส่มาทำงานทุกวัน ตั้งแต่ได้สปอนเซอร์ดีๆมาเจ้าหนึ่งก็เลยแบบอยากจะใส่ทุกวันเลย เจ้านั้นก็คือสูตรคิ้ว เขาก็ให้สูตรกับพวกเราทีมงานแล้วก็ทางคุณกตัญญูด้วยกตัญญู
อืม
Live House วันนี้ก็เป็นพิเศษมากก็เป็นพี่อะตอม
อ่า
ที่จะมาเล่น วันนี้ก็จะดึกนิดนึง แต่ว่าคิดว่าครบรสแล้วกัน จริงๆแล้วบอกเลยว่าทำงานช่วงนี้นี่ผมบอกเลยว่ามาม่าเข้าแล้ว
เฮ้ยอ๋อเข้ามาเป็นสปอนเซอร์
ไม่ครับซื้อแดกไงเฮีย
<laughs> ซื้อเข้ามา
เฮ้ยวิ่ง
เอ้า
ทำอะไรครับคุณเอ
ทำงานครับทำงาน
เฮ้ยหน้าตาคุณดูมีความสุข
อ่ะธรรมดาครับ
เอาแล้วคุณทำงานอย่างเงี้ยเนี่ยคุณไม่มีธุรกิจส่วนตัวเลยครับคุณเอ
มีครับมีครับอยู่ที่คลองบางหลวงครับ
เออคุณทำอะไรอยู่ครับ
เปิดร้านเป็น
เฮ้ย
shop เล็กๆแบบมันเป็นทำงานพวกทำงานศิลปะเลยครับ แวะก็แวะเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
ชื่อร้านว่า
Neighborhood Good Moment ครับ
นี
เดี๋ยว่ฝากเบสตัดต่อให้ด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวใส่ insert เข้ามา
อย่าไปร้านสกปรก แล้วก็ไปไป Neighborhood Good Day อะไรก็ไป ร้านเขาดีนะอร่อย สั่งไอ้ผัดกะเพราวันนั้นกินไปสามจาน
โอ้โหอร่อยเหรอ
ให้น้อยไปกินที่อื่น <laughs> บรรยากาศร้านก็แบบ country country
แปลว่า
บ้านนอก
อยากได้แบบว่า chill พักผ่อน แวะร้านผมได้เลยครับคลองบางหลวง
อ่า อ่า
นี่
นี่ชื่อร้านว่า
Neighborhood Good Moment นี่
นี เปิดถึงกี่โมงนะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงถึง หกโมงครับ แต่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับเพราะปกติปิดปิดปิด
อ๋อ อ๋อ
ร้านนั้นผมเพิ่งไปมาวันอาทิตย์ป่ะ อ่า พอเห็นติดป้ายขาย
ขายกาแฟ
ขายกิจการ
คุยเรื่องอะไรกันสรุป
เปิดร้านเหรอร้านอะไรครับ
ครับผม Neighborhood Good Moment ครับ ขอร้องอย่าตัดทิ้งนะครับขอร้อง
อ่า ถ้าใครดูรายการ Katanyu Tonight เนี่ยบอกเลยว่ากราฟิกต่างๆนี่พี่เอ็มคนทำ
เอาครับผม
ต้องบอกใครที่ไปที่ร้านมีสิทธิพิเศษลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฉพาะวันปกตินะครับ แต่ผมขายก็เสาร์อาทิตย์
อาหารมีอะไรแนะนำไหม
มีกะเพราหมูสับอะไรเงี้ยครับอาหารผมแบบว่า
ทั่วไปกินกินเพื่อทำงานอ่า
ทั่วไปกินง่ายแต่ราคาผมว่าราคาถูกสุดในย่านเลยนะครับ
ประมาณเท่าไหร่เริ่มต้นมีเท่าไหร่เข้าได้
สามสิบบาทเข้าได้เลย
เข้าได้เลย
นี่กำตังไปร้อยหนึ่งเนี่ยเหลือเหลือใช้แน่นอนครับมีทั้งกิจกรรมอาหารเครื่องดื่มครบ
อ๋อ โอ้โหและอย่างร้านเขาอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
โอ้โหสิววันนี้เต็มเลย ตอนผัดอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำมันก็เดินไป
มันร้อนนะ
ยังเหรอ
มีเพจมีอะไรไหม
มีมีเพจมีไอจีครับ Neighborhood Good Moment ครับเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
ชื่อเพจ อ่ะ อ่าเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้น
ที่ไปเผื่อคลิปออนไลน์ปิดไปแล้วมั้ง
ไม่แน่ ไอ้สัตว์
เอ้าจะขยายร้านเหรอ
เปล่าโดนฟ้องไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาออก Katanyu Tonight
สนุกสนานครับ วันนี้ต้องบอกว่าได้ทั้งโชว์ได้ทั้งฮาครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ วันนี้เอาเพลงใหม่มาฝากในรายการด้วยครับผม
เพลงอะไรบ้างฮะวันนี้
วันนี้หลักๆที่เอามาเล่นให้ฟังสองเพลงใหม่ได้ฟังครบทั้งทั้งคู่เลยครับ มีเพลงไหลอ่อนกับเพลงรีบจังครับ เป็นซิงเกิลล่าสุดครับผมเออ
มีอะไรอยากฝากไหมครับผลงานอะไรช่วงนี้
ฝากให้ไปฝึกมุกมาดีๆนะ
เฮ้ยบอกผมว่า
อันนี้แหละแล้วก็ฝากเพลงรีบจังครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณพฤศจิกาจะออกอีกเพลงมาเป็นซิงเกิลใหม่นะฝากติดตามด้วยครับ
นะ ครับผมนี
ครับ
่
thank you นะครับ
เจ๋งมากครับอะตอมเป็นคนสนุกสนานมากคุณเจ๋งมากกลิ่นแบบว่าหัวหัวไวจัด comedy จ่อย โดยเฉพาะมึงไงเทส ขอบคุณมากครับอะตอมขอบคุณมากเท่มากครับยินดีมากครับที่ได้มาเจอครับ
ได้เลยครับว่าเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวมีต่ออีกป่ะครับวันนี้หรือหมดแล้ว
วันนี้หมดแล้ววันนี้หมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคได้
ไว้วันไหนคุณมีอะไรมาอัปเดตแวะได้นะแวะมาจอยกันอีกได้นะขอบคุณมากมากเลยครับ
ได้เลยครับได้เลยได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ผมครับเจอครับ
ครับ
วันนี้นอกจากพี่อะตอมจะมาที่ Katanyu Live House แล้ว ผมยังมีซีดีพี่อะตอมที่เพิ่งแกะซีลเมื่อกี้ด้วย
มึงใคร
ผมเจียงเป็น เอ อี ที่นี่
อ๋อโอเค
แล้วก็เป็นรุ่นน้องพี่ตอมด้วย
เฮ้ย
นี่ B บี ซี หนึ่งห้าเจ็ดนี่
เอ้ย
บี ซี หนึ่งหกสาม
โอ้โห
และมีน้อง บี ซี หนึ่งหกหกด้วย
โอ้โห
อ่ะเป็นไงครับ
ได้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจของเด็กคริสเตียน
ยินดีโอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ลองปากกาให้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ติดโอเคครับ
ผมลองเขียนหน้าเพื่อนผมไปแล้วเมื่อกี้
เพื่อนน่ารักนะหอมนะ หนึ่งสองและสามนะคะโอเคค่ะ
อันนี้ บี ซี เหมือนกัน
อ๋อเหรอหนึ่งหกหนึ่งหกหกเหรอโอ้
บีซีเช่นกัน
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอ้ ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับจอร์ดี้วันนี้
Late night จริงครับจบประมาณห้าทุ่มเราใช้หัวอันตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าคิดดูดิตาลอยแล้วแฟนคลับเขาอยู่กับเรานะแฟนคลับพี่อะตอมเนี่ยอยู่กันตั้งแต่
อืม สองทุ่มครึ่งอ่ะ
สองทุ่มครึ่งอ่ะจนห้าทุ่มอ่ะเขาจะกลับบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวมาข้างล่างเขารอถ่ายคุณเขาถ่ายรูปกับพี่อะตอมเต็มแล้วก็ใครที่ถ่ายรูปก็ฝากแท็ก Katanyu Tonight ด้วยนะฝากพี่อะตอมด้วยนะอยากให้ใครมา Live House หรือว่าใครอยากให้ใครมา Katanyu Tonight นี่คุณคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเราจะพยายามดึงตัวเขาออกมาถึงเขาจะไม่มาเราก็จะไปเอาออกบ้านเขาเลยนะ
คอมเมนต์ไว้หน่อย คุณมีไหมอยากให้มาออก
ผมอยากให้พี่โน้ตนะผมชอบพี่โน้ตอยาก
โนตอุดม
โน้ตอุดมอยากให้พี่โน้ตมา
อ่า
แล้วก็พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งพี่แจ๊ดด้วย
อ่า แล้วดาราหญิงที่คุณอยากให้มา
พี่ต้าเหนิงผมอยากให้พี่ต้าเหนิงนะพี่ต้าเหนิง
เขาจะมาไหม
เขาเหมือนเขาจะมานะกราบเรียนแล้วก็ขอบคุณป้ากบนะถ้าป้ากบได้ดูคลิปนี้อยู่ก็เด็กคนนี้ตายตาหลับแล้วก็ชีวิตก็อยากเห็นพี่ต้าเหนิงสักครั้งหนึ่งนะจริงๆเขาน่ารักติดตามผลงานเขามานานแล้ว ใช่
ต้าเหนิงอยากเจอต้าเอ๋ไหม
เดี๋ยวจะตาเอ๋ พี่ต้าเหนิงบอกใครวะเนี่ยนั่นแหละแต่คนอื่นแล้วเหนื่อยได้เฮีย โอเค ไม่สิงกูเลยวะ
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เราก็ มีถ่ายแก๊งวัยหนุ่มนะมีพี่นัทพี่ท็อปพี่เบนจามินแล้วก็มีเซอร์ไพรส์คือพี่ต้น จี ที หรือว่าหลายคนรู้จักนรสิงห์ไอ้ลูกพ่อ
ทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
มา วันนี้อ่ะวันนี้มีเล่นเกมอะจำลองสถานการณ์วัยหนุ่มวัยหนุ่ม
วัยหนุ่มไหม อ่า
Neighborhood Good Moment
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยโหเทปนี้ของมึงหมดเลยนะเนี่ย
พอร้านพอร้าน พอพอร้านจะปิดแล้วโฆษณาใหญ่เลยทีนี้อันนี้ทำทำอะไรอยู่
เด็กครับเด็ก
นี่จำนวนการดูใน YouTube ของเราตอนนี้
นี่เดี๋ยวหาว่าขิงนะ
แปดสิบสี่จุดหนึ่งล้านคนโอ้โหสุดยอด
เฮ้ย แปดสิบแปดแล้วเปล่าเป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้อ่ะก็งานก็ทำเรื่อยๆนะก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายขอบคุณมากนะขอบคุณลูกค้าทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ใจดีให้กับรายการ
ขอบคุณ
Katanyu Tonight ของเราเราซาบซึ้งมากๆใครสนใจเข้าอีกก็ได้นะช่วงนี้รู้สึกว่าพอเป็นวัยรุ่นเนาะเราก็แบบพอนอนดึกอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นมารู้สึกไม่สดใสแต่ก็พยายามจะนอนไวแล้วนอนไม่หลับเพราะนอนไม่หลับมันกระสับกระส่ายอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยไม่รู้รสเลอเป็นตดเอ๊ะอะไรวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาน่าจะ
เลอเป็นกดอดกระเพาะอะไรเงี้ยพี่ชายผมเทสคราฟนะเขากำลังทำ special show นี่รอบที่สามอะ
อ่า ใช่ครับ
รอบที่สามที่โชว์อะไรนะคุณเนท
Wrong direction
Wrong Direction เล่าเกี่ยวกับการเดินทางแบบว่าผิดนู่นนี่นั่นอะไรของเขาแหละที่เป็น
ขายบัตรแล้ว
เจ้าชู้อะไรเงี้ยเออ
อ้าวอ้าวเหรอ
เมื่อก่อนไงแต่ว่าตอนนี้เจอทางที่ดีแล้ว
อ่า โอเค
ก็เลยเป็นมีใจเดียวรักเดียวเจอทางที่ดีขายบัตรแล้วตอนนี้บัตรราคาเขาเรียกอะไร
โอเค แล้ว สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
เป็น Early Bird
Early Bird นี่ซื้อกันได้แล้วคุณสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า ราคาเต็มสี่ร้อย
ราคาเต็มสี่ร้อยตอนนี้
อ่า
Early Bird สามร้อยห้าสิบผมเล่นเปิดให้คุณแล้วก็มีแบมแบมเชฟแมนคนที่ถ้าจำนึกภาพไม่ออกคือคนที่มา
คุณเล่นเปิดได้ผมไหม อ่า
roast ดีเจลาดที่หุ่นหมีหมีหน่อย
อ่า อ่า
ผมบอกเลยโชว์นี้ผมจะเล่าเกี่ยวกับการเดินทางของผมเกินๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ชวนคนมาดูนะฮะว่าเวลาเห็นเราอย่างเงี้ยเรามีเรื่องเล่านะแล้วเราจริงๆเราพื้นฐานเรามาโดย
อ่า
stand up comedy นะเราก็จะมีการเล่าเรื่องนะว่าเป็นยังไง
อ่า อ่า
อยากให้ซื้อบัตรลองเปิดใจดูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้หลายคนเขาก็เริ่มทำแล้วเมื่อก่อนมีพี่โน้ตเนาะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีพี่อูนทำได้เดี๋ยวจะมีหลายคนตามมาซึ่งพวกเราก็ทำกันอยู่แล้วก็ดีใจมากที่คนไทยเริ่มสนใจสิ่งนี้ละ
อ่า อ่า อ่า
ก็ฝากมาดูด้วยนะฮะอะไรดีๆ
ชวนชวนมาดูชวนมาดูอีกชวนอีกชมผมหน่อยดีกว่า
อะไรนะ
ชมผมหน่อยดีกว่า
มาอยู่กับตันยูเยอะไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ชอบให้คนชมเพียงเขาก็เป็นคนดีอะก็เขาก็สอนผมหลายอย่างเรื่องเจ้าชู้เจ้าอะไรเงี้ย
เออ อย่าไปทำ
เอออย่าไปทำผมก็เชื่อฟังเชื่อฟังเชื่อฟังเขาเชื่อฟังเขาใช่
แล้วคุณก็เลยไม่ทำ อ่าเฮ้ยคุณว่าจะทำโชว์เนี่ย
สวัสดีครับ
ขายโชว์ไปวันก่อนว่าสิบสามมกราจริงๆแล้ว
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
จำวันผิดเหรอ
<laughs> จำผิดปี
เป็นของปีนี้อย่าไปดูเลยเฮีย เดี๋ยวไปดูคนดูดีกว่าหนึ่งสองสามเฮ้ยยังไม่ไปนะ
คุณจอร์ดี้ครับวันนี้เรามีเกมอะไรให้เล่นฮะ
วันนี้เราเป็นเกมชื่อว่า Comic Hook ฮะ
เฮ้ยเล่นยังไงครับ
Comic Hook นี่ feel คล้ายกับ werewolf อ่ะแต่เรามาบิด
อ่า
character บิดไปหมาป่านี่
อ่า อ่า
หมาป่าเป็นนี่
เฮ้ยตำรวจหน้าคุ้น
ตำรวจนี่ เอ้ตำตำรวจอยู่เอ้นี่ตำรวจตำรวจคือตัวแทนหมาป่านี่พูดให้เข้าใจง่าย
ๆอ่า อ่า
แล้วก็คนคุกคนคนคุกนี่จะเป็นชาวบ้านปกติทั่วไปนี่ตัวนี้ดีเด็ดสายโจร
อ่า สายโจร
สายโจรนี่คือคนที่ตอนหลับตาเนี่ยชี้ว่าเอ้ยคนนี้เป็นตำรวจหรือเปล่าถ้าเป็นตำรวจ
feel เหมือนเซีย
เออ feel เหมือนเซียถ้าเป็นตำรวจทำอย่างนี้เป็นคนดีนี่อย่างนี้คนดีถ้าเป็นโจรเหมือนกันทำอย่างนี้
อ่า
อันนี้ไม่ดีอีกคนหนึ่งนี่ตัวนี้เด็ดบอดี้การ์ดพ่อบ้านเอ้พ่อบ้าน
อ่า
พ่อบ้านนี่สามารถปกป้องใครก็ได้แม้กระทั่งตัวเองแต่ว่ามีกฎอยู่ว่าห้ามปกป้องตัวซ้ำ
อ่า
สมมติตานี้ปกป้องตัวเองไปแล้วตานั้นเราปกป้องคนอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้สำคัญมากพ่อบ้านประมาณนี้เกมผมว่าน่าจะสนุกนะเพราะว่านี่เราเอามา
อ่า อ่า
develop develop แปลว่าพัฒนาอ่าเราเอาให้เข้ากับธีมวัยหนุ่มนี่ตอนคลิปออกไปวัยหนุ่มใกล้จะออกแล้วก็ฝากไปดูหนังเรื่องวัยหนุ่มเลยนะวันนี้ดูแกงๆก็เป็นยังไงนะเกมนี้ก็ดีนะถ้าสมมติใครอยากทำให้เกมนี้เราเอามาทำขายเนี่ยคอมเมนต์เลยกดบอกว่าอยากเล่นพันคอมเมนต์เมื่อไหร่เราทำขายเลยอันเดียวนี่ฝากซื้อเลยนะ
สวัสดีครับ
อะไรวะ ฮะ
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อลาย
ใช่วันนี้เป็นแบบเสื้อหมด
<laughs>
พร้อมรับแรงกระแทกไหมครับคุณกตัญญู อะไรกูไม่ได้ขึ้นสวนสนุก กูถ่ายรายการกูนั่งเฉยๆแต่ไม่พร้อม เปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อโอ้ชุดสวยๆจาก
จากสูตรคิ้วค่ะ
เราจะทำอะไรครับ
เราเข้าไปบีบแก๊งวัยหนุ่มอะ
นะครับ
ถ้าคลิปนี้ได้ออนไปแสดงว่าผมรอดจากแก๊งนี้ ถ้าไม่รอดก็แสดงคลิปไม่ได้ออน
ช่วงนี้ของ KATANYU Tonight ฮะจะเป็นช่วงที่เรียกว่าโรสนะเราจะมาเผานักแสดงวัยหนุ่มกันว่าว่ามัน
ครับ ครับ ขอ another act ครับ ครับผม ครับครับครับ
เป็นไงบ้างครับพี่นัทวันนี้
เยี่ยมครับ ผมได้แต่ดูไง พอมาอยู่จริงๆ ช่วงแรกก็เก่ง แต่ว่าพอพอผ่านเกมเกมแรกไปก็ flow เลยครับ ฝากภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ด้วยนะครับ เข้าฉาย ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ เข้าทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับวันนี้
วันนี้ ออกมาสนุกมากครับ คอมิกคุก โคตรมันครับ
เออไม่อะไรอย่างอื่นน่าไปดูหนังไหม
น่าน่าดูมากครับตามแสดงนี่เขาสายแบบ acting เข้าถึงตัวละครสุด
ผม spoil ไปเลยเขาชวนไปดูก่อนใครเลย
อ่า โอ้จริงเหรอผมชอบมากผมอยากไปดูรอบสื่อ
ยิ่งกว่ารอบสื่ออีก
จริงเหรอมันคืออะไร
มันคือรอบ
นั่งดูเถื่อตรงนี้เหรอเขาถ่ายมาจากโทรศัพท์ ไอโฟน เหรอตอนเขาตัดต่อ <laughs> เดี๋ยวกูจะไปช่วยพี่พุทธตัดต่อ
เข้าทางผู้กำกับ
<laughs> เออไม่รู้จักเลย
เฮ้ยรอบหน้าได้เล่นหนังอะลดหุ่นนิดหน่อยได้เล่นละ
ได้ได้ผมเดี๋ยวผมแสดงเดี๋ยวผมแสดงเป็นนักเลง
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
โกรธมาก โกรธที่สุด
โอ้โห
โกรธที่สุดในชีวิต
โอ้โหไอ้นี่ปวดขี้แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอันนี้เห รอ Before Tonight Before Tonight เออ
walk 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 before night
อุ้ยสวัสดีครับ
ที่มีแต่มึงเนี่ยแหละที่ตื่นเต้น เฮ้ยคุณชื่นชมผมคุณชื่นชมใส่กล้องด้วยเป็นไงบ้าง
ฝากด้วยนะครับวัยหนุ่ม
ชื่นชมชื่นชม เป็นไงดูแล้วสนุกไหมรอบนี้
โคตรมันบอกเลย
เออ
ห้ามพลาด
ครับ
ต้องมาดูสดๆเท่านั้นถึงจะได้รู้ว่าความเหี้ยของตัวเอง
ใช่ก็ฝากดูสดด้วยครับกับวัยหนุ่ม
วันนี้
วันนี้
เจอกับโอ้โหแขกรับเชิญเยอะมาก
วันนี้มี เรื่องที่ต้องเรียนรู้เพิ่มก็คือว่าประเด็นของการคุยเกี่ยวกับหนังที่มันพูดรายละเอียดโดยรอบไม่ง่าย message มันมีความ sensitive อ่ะมันเลยกลายเป็นทำให้บทสนทนาบางช่วงมันเกิดความแบบไม่เคลียร์แล้วก็เล่นได้ไม่เต็มพูดได้ไม่เต็มแต่ว่าก็หน้างานก็คือย่อการคุยให้สั้นลงแต่ว่ายังคงมี message เกี่ยวกับภาพยนตร์เกี่ยวกับหนังอะไรอยู่แล้วก็เอาเกมเข้ามาแล้วก็โชคดีด้วยแหละที่มีการเติมโรสเข้ามาช่วงท้ายก็เลยเป็นวันที่มันดีผมภูมิใจมากเบนจามินเขามาบอกผมว่าเขาไปออกรายการไหนเขาไม่เคยแบบสบายใจเท่านี้มาก่อนเขาบอกผมเป็นตัวเองแบบเต็มที่เลยเงี้ยรู้สึกแบบโอ้ยดีใจมากจริงๆก็ขอบคุณทุกคนเลยทั้งพี่ท็อปพี่เบนพี่เอ็มพี่นัทกิจริตเนาะพี่ต้นก็มาด้วยแล้วมีคุณอาด้วยหกคุณอานะเขาชื่ออานะไม่ใช่อาผม <laughs> มันมากครับก็เป็นอีกหนังที่น่าดูแล้วก็เป็นอีกตอนที่แปลกๆแปลกใหม่ดีสนุกครับฝากติดตามชมครับคุณผู้ชมครับฝากเลยครับฝากเลยครับ
เต้นเรียกเต้นเรียกวิวอ่ะ
เยี่ย